ขอฝ่าบาททรงเมตตา จินเอ๋อทำให้พระองค์กริ้วข้าผิดเองที่ไม่สั่งสอนเขาให้ดีข้าทำให้ฝ่าบาทและองค์รัชทายาทต้องผิดหวังหากจะลงโทษใครก็ลงโทษข้าเถอะ
นี่เจ้า
ฝ่าบาทเพื่อข้าและองค์รัชทายาทผู้ล่วงลับโปรดไว้ชีวิตจินเอ๋อด้วยเถอะ
เสด็จแม่
ข้ามอบตำแหน่งองค์ชายเกาหยางให้เจ้า ข้ามอบตำแหน่งให้เจ้าได้ข้าก็พลาดมันไปได้เช่นกันเหมือนที่ข้าทำกับพ่อของเจ้าอย่ามาทดสอบความอดทนข้า
ฝ่าบาทเสด็จกลับแล้ว
หากทรงไม่ถอนรับสั่ง กระหม่อมจะคุกเข่าตลอดไป
ข้าผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆพระหลี่เว่ยหยาง ดูซิว่าเจ้ากลายเป็นอะไรไปแล้ว
เสด็จแม่ การแต่งงานครั้งนี้ น่าจะเป็นแผนสมคบคิด เพื่อประโยชน์สุขของแคว้นเว่ยข้าจำเป็นต้องทำเช่นนี้
เจ้าพูดให้มันฟังดูยิ่งใหญ่ แต่ก็เพื่อหลี่เว่ยหยางทั้งสิ้น นางสำคัญกับเจ้าขนาดนั้นเลยเหรอมีสตรีสูงศักดิ์มากมายที่ดีกว่านางร้อยเท่าเหตุใดจึงหลงนางจนโงหัวไม่ขึ้น
อีกไม่นาน พวกท่านจะเข้าใจความยิ่งใหญ่ของเว่ยหยางเอง ยังไม่มีเวลาเล่าให้ฟังตอนนี้เสด็จแม่ ได้โปรดเกลี้ยกล่อมให้เสด็จปู่ถอนรับสั่งด้วย
เจ้านี่มันน่าโมโหซะจริง
เสด็จแม่ใจเย็นก่อน รักษาสุขภาพด้วย
ในใจของเจ้า มีแค่หลี่เว่ยหยางคนเดียว เจ้ายังเป็นห่วงข้าอยู่อีกเหรอ ชิวอี้
เพคะ
ส่งคนคอยจับตาดูเขาไว้หากว่าเขาอ้อนวอนแทนหลี่เว่ยหยางอีกครั้ง ข้าจะขอให้ฝ่าบาทประหารชีวิตข้าทันที ข้าอยากจะรู้นะ ว่าสำหรับเจ้าแล้วหลี่เว่ยหยางจะสำคัญ ไปกว่าแม่ของเจ้าเองหรือไม่
พระชายา
ว่าไงนะ องค์ชายจะพาองค์หญิงอานผิงไปหลงหรานเหรอนี่มันจะไปทำให้เว่ยกับหลิวซ่งไม่พอใจเหรอ
ไม่ว่ายังไง ข้าก็ทนดูว่าหยางถูกส่งไปตายไม่ได้
แต่หากเราทำเช่นนี้มันจะนำหายนะมาสู่โหรหราน
หากเราวางแผนให้ดีก็จะไม่มีใครรู้ว่าเว่ยหยางถูกพาไปที่โหลหลาน
ไม่ได้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลายคนกระหม่อมตัดสินใจไม่ได้กระหม่อมต้องขออนุญาตท่านข่านก่อน
แต่เราไม่มีเวลาแล้ว
อย่างไรก็ไม่ได้กระหม่อมไม่เห็นด้วยพะยะค่ะโปรดทรงรักษาสัญญาด้วย กลับโหรหรานกับกระหม่อม
ข้าสาบานไว้เช่นนั้นก็จริง แต่ต่อให้ต้องโดนทวยเทพสาปแช่งข้าก็จะไม่กลับโหลหลานโดยทิ้งเว่ยหยางไว้ที่นี่
องค์ชาย องค์ชาย
ใต้เท้าจะทำอย่างไรดีครับ
สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือพาองค์ชายกลับไป ทำตามที่องค์ชายตรัสไปก่อน
ครับ
สตรีนี่เป็นปัญหาสิจริง หากองค์ชายเป็นอะไรไปเพราะสตรีนางนี้ ข้าไม่ปล่อยนางไปแน่